ที่นี่เป็นบริเวณ ภายในอุทยาน พระโพธิสัตว์กวนอิม ขวามือเป็นแดนพุทธเกษตร แล้วก็ แดน มนุษย์ต่างดาว ตรงนี้เป็นโรงเจ ทานอาหารฟรี ในโรงเจเนี่ยตรงนี้ใครหิวก็มาได้ โรงเจ เนี่ยโรงเจ ไม่ต้องซื้ออาหารข้างนอกมาทานที่นี่ได้เนี่ย แล้วก็ช่วยค่าอาหารตามอัธยาศัย